สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ พบกับเรื่องเล่าพิศวงลี้ลับสุดยอดตำนาน เรื่องราวอภินิหารปาฏิหาริย์ต่างๆนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้ชมกัน วันนี้ทางรายการขอนำเสนอเรื่องราว เรื่องสุดหลอนน่าตื่นเต้นหลวงปู่ชอบเจอผีเขียนฝรั่ง และราชินีแห่งพญานาค อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดรับชมตอนต่อไปนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงในพม่า หลวงปู่ชอบและลูกศิษย์เดินข้ามแดนไปภาวนาที่นั้น มีค่ายทหารอังกฤษหลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารฝรั่งบางส่วนตายด้วยไข้ป่า วิญญาณไม่ยอมไปเกิด ชาวบ้านเล่าว่าใครเข้าไปในป่าจะเจอเรื่องหลอน เจอทหารอังกฤษเต็มยศเดินมาขู่ให้ออกไป บางทีได้ยินแต่เสียงเท้าหนักๆตุกๆตามหลัง หรือเสียงแส้ฟาดแหวกอากาศ ชาวบ้านกลัวจนไม่กล้าเข้าไปหาของป่า ทุกคนเดือดร้อนไปตามๆกัน เมื่อรู้ว่าหลวงปู่ชอบมาพักใกล้หมู่บ้านชาวบ้านรีบไปนิมนต์ท่าน ขอให้ท่านไปจัดการผีฝรั่งที่ค่ายร้าง หลวงปู่ไม่รอช้าตกลงทันที ท่านพาคณะพระป่ามาถึงค่ายร้าง ที่นี่ดูน่ากลัวมาก ต้นไม้ใหญ่ป่าไผ่รกทึบ ชาวบ้านทำนั่งร้าน ให้เป็นที่พักชั่วคราว พอตะวันตกชาวบ้านกลับบ้านคิดว่าคืนนี้ผีฝรั่งต้องมาแน่ กลางคืนความมืดปกคลุมค่ายร้าง เงียบผิดปกติมีแต่เสียงจิ้งหรีดร้อง หลวงปู่พาคณะสวดมนต์ทำวัดเย็น ท่านกำชับพระทุกองค์ว่าที่นี่ร้ายนัก ภาวนาแผ่เมตตาให้เขาด้วยอย่าประมาท พอถึงหนึ่งทุ่มพระศรีและพระสังได้ยินเสียงคนเดิน เสียงส้นรองเท้ากระทบพื้นดังตึกๆ พร้อมเสียงแส้แหวกอากาศฟีฟัด พระสังตกใจรีบแหวกมุ้งออกไปดู แต่ไม่มีอะไรเลย ความเงียบและความว่างเปล่า ท่านสำรวจรอบๆก็ไม่เจออะไร เลยกลับไปภาวนาต่อ จู่ๆมีเสียงหวีดหวิวดังกลางอากาศ เสียงชัดเจนมาก แล้วค่อยๆเบาลงหยุดตรงกุฏิหลวงปู่ ในแสงจันทร์ข้างแรมท่านเห็นเงาทหารฝรั่งเต็มยศยืนชิดเท้า ดูจริงจังสุดๆ หลวงปู่กำหนดจิตถามด้วยเมตตาว่า เจ้าเป็นใคร มาหาอาตมายามค่ำทำไม เงียบ ไม่มีเสียงตอบ เหมือนคุยกับคนใบ้ เขายืนจ้องหลวงปู่นิ่งๆ หลวงปู่ถามอีกว่าถ้าจะขอส่วนบุญจงถอดหมวกถอดรองเท้า เพื่อแสดงความเคารพ แต่เขาก็เฉย ไม่สนใจความหวังดีของหลวงปู่ หลวงปู่ไม่ถามต่อท่านแผ่เมตตาด้วยจิตบริสุทธิ์ ไม่นานผีฝรั่งยอมละทิฐิถอดหมวกถอดรองเท้าแล้วคุกเข่านั่งข้างกุฏิ หลวงปู่ถามว่าเจ้าเป็นทหารฝรั่งหรือ มาทำอะไรที่นี่ คราวนี้เขาตอบ ข้าเป็นทหารอังกฤษ มาตั้งค่ายป้องกันทหารญี่ปุ่น ข้าตายด้วยไข้ป่า จิตยังผูกพันที่นี่ ข้าดูแลสถานที่นี้ ห้ามใครล่วงล้ำ เขายอมรับว่ามาขับไล่หลวงปู่ แต่ไม่มีฤทธิ์ทำร้ายใครได้แค่หลอกหลอน หลวงปู่ถามว่าเจ้าคิดว่าที่นี่เป็นของเจ้าเหรอ เขายอมรับว่าคิดผิด หลวงปู่ถามต่อว่าอยู่ที่นี่สุขหรือทุกข์ เขาตอบว่าทุกข์ กังวลกลัวคนบุกรุก ต้องเฝ้าทั้งวันทั้งคืน หลวงปู่ถามว่าถ้าทุกข์แล้วอยู่ทำไม ไปหาที่ใหม่ดีกว่าไหม เขาบอกว่าไม่รู้จะไปไหน หลวงปู่พิจารณาวาสนาเห็นว่าเขาสงเคราะห์ได้ ท่านถามว่าอยากไปที่ที่ดีกว่านี้ไหม เราจะช่วย เขาตอบว่าอยากไป หลวงปู่ให้เขารับไตรสรณคมและศีล เขาตั้งใจรับอย่างสงบ ร่างเขาผ่องใสขึ้นทันที หลวงปู่บอกว่าจงเดินออกจากหมู่บ้าน ถ้าเหนื่อยแวะพักบ้านไหนก็ได้ จะมีคนรอต้อนรับเจ้า เขาและหลวงปู่เดินไปตามทาง หลวงปู่กำหนดจิตตามดู เขาหยุดที่บ้านหลังหนึ่งแล้วหายวับเข้าไป ตอนนั้นประมาณหนึ่งทุ่ม หลวงปู่เดินไปบอกพระศรีและพระสังว่าทุกอย่างปกติแล้ว พรุ่งนี้เราจะไปบิณฑบาตตามทางที่เขาไป แล้วท่านกลับไปภาวนาต่อจนเช้า เช้าวันใหม่หลวงปู่ไปบิณฑบาต ท่านตั้งใจดูบ้านที่วิญญาณฝรั่งหายเข้าไป แต่ไม่บอกใคร ชาวบ้านออกมาใส่บาตรตามปกติ พอถึงบ้านหลังนั้นเจ้าของบ้านนำอาหารมาถวาย เป็นหญิงท้องแก่ หลวงปู่ทักทายถามว่าโยมท้องกี่เดือนแล้ว เธอตอบว่า เจ็ดถึงแปด เดือนแล้วค่ะ หลวงปู่พยักหน้าร้องอื้อ แล้วเดินบิณฑบาตต่อ ท่านรู้แล้วว่าวิญญาณฝรั่งเข้าไปอยู่ในครรภ์หญิงสาว อีกไม่นานคงคลอดเป็นเด็กหน้าตาฝรั่งผมสีทอง เรื่องแบบนี้มีให้เห็นบ่อย บางคู่ถึงขั้นทะเลาะกันคิดว่ามีนอกใจหรือโรงพยาบาลให้ลูกผิด เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงในพม่า หลวงปู่ข้ามแดนไปภาวนา เรื่องนี้อาจไม่น่ากลัวแต่ให้สาระเยอะ หวังว่าทุกคนจะนำไปพิจารณา ถ้ามีอะไรผิดพลาดทางช่องต้องขอโทษไว้ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าตำนานพระเกจิอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ เรื่องต่อไป ครั้งหนึ่งหลวงปู่ชอบท่านพักอยู่ที่วัดห้วยน้ำริน อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ท่านสังเกตเห็นว่ามีชายคนหนึ่งในกลุ่มโยมที่มาฟังเทศน์หรือใส่บาตรทุกวันดูแปลกแยกจากคนอื่น เขาแต่งตัวเหมือนชาวบ้านธรรมดา แต่ดูภูมิฐานและสำรวมมากๆ ทุกวันเขาจะนำดอกไม้และอาหารคาวหวานมาถวายหลวงปู่ อาหารที่เขานำมาก็ดูเป็นอาหารพื้นเมืองทั่วไป มีปลาผักน้ำพริก หรือแกงตามปกติ แต่หลวงปู่สังเกตว่าช่วงนี้รสชาติอาหารที่ท่านฉันมันพิเศษสุดๆ แต่ท่านก็ไม่แน่ใจว่ารสชาติเด็ดๆนั้นมาจากอาหารของชายคนนี้หรือเปล่า เพราะหลังจากโยมถวายอาหารแล้ว ท่านก็รวมอาหารทุกอย่างไว้ด้วยกัน ไม่ได้จำว่าเป็นของโยมคนไหนถวายอะไรบ้าง ตามสไตล์พระธุดงค์ที่ไม่ยึดติดอะไร ปกติหลวงปู่จะชวนโยมคุยธรรมดาธรรมดาอยู่แล้ว ครั้งนี้ท่านเลยถามโยมคนนี้ว่า เอนี่โยมเป็นใครอยู่บ้านไหน เป็นญาติใครกันนะ เพราะท่านจำได้ว่าไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อน ชาวบ้านที่คุ้นเคยกับหลวงปู่ก็เริ่มนึกตาม ทุกคนพูดเหมือนกันว่าอ๋อจริงด้วย เห็นหน้าเขาเหมือนกัน แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นใครมาจากไหน บางคนคิดว่าเป็นญาติคนนั้น บางคนคิดว่ามากับคนนี้ สรุปคือไม่มีใครรู้จักเขาเลย เห็นหน้าเขาอยู่ทุกวันแต่ไม่รู้ว่าเขากลับบ้านไปทางไหนกับใครหรือเมื่อไหร่ วันสุดท้ายหลวงปู่เจอชายแปลกหน้าคนนี้มาถวายดอกไม้ และอาหารตามปกติ ท่านถามเขาว่าโยมอยู่ที่ไหนกัน เขายิ้มแล้วตอบว่าบ้านโยมอยู่แถวนี้เองครับ แล้วก็ถอยไปนั่งรออย่างสงบขณะที่หลวงปู่ฉันอาหาร ชาวบ้านมักจะเอาอาหารที่ถวายพระแล้วเหลือมาแบ่งกันกินเป็นกลุ่มๆแต่ชายคนนี้ไม่เคยร่วมวงกินกับใครเลยเขานั่งอยู่คนเดียวสำรวมสุดๆวันนั้นหลวงปู่แกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้แต่แอบสังเกตเขาตลอดพอฉันอาหารเสร็จให้พรโยม เมื่อเขาเก็บของกราบลาหลวงปู่แล้วเดินออกจากศาลาหลวงปู่แอบตามไปดูว่าเขาจะไปทางไหนแล้วทุกคนรู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้น เขาเดินหายลงไปในสนามหน้าวัด ใช่แล้วชายคนนั้นคือพญานาคในร่างมนุษย์นั่นเอง หลวงปู่เล่าว่าพญานาคมีฤทธิ์มากเป็นเทวาจำพวกหนึ่ง เขาเนรมิตกายได้สารพัดรูปแบบ ท่านเคยถามเขาว่าต้องการอะไรเขาบอกว่าพญานาคเคารพผู้ทรงศีลผู้มีคุณธรรม เขาอยากบำเพ็ญทานศีลภาวนาเหมือนมนุษย์สมัยพระพุทธเจ้าเสวยพระชาติเป็นนาคชื่อพระภูมิทัตก็ยังรักษาศีลบำเพ็ญทานภาวนาจนตาย กลิ่นศีลอันบริสุทธิ์ของพระหอมหวนไปไกลพญานาคเลยอยากมาถวายทานเพื่อเพิ่มบารมีให้ตัวเอง หลวงปู่ถามถึงการเนรมิตกายของพญานาค เขาบอกว่าง่ายมากอยากเป็นอะไรก็ได้แล้วเขาก็โชว์ให้หลวงปู่ดูเดี๋ยวเป็นหนุ่มน้อยเดี๋ยวเป็นชายชราเดี๋ยวเป็นหญิงสาวสวย ครู่หนึ่งกลายเป็นเสือใหญ่เดินผึ่งผังมาแล้วเปลี่ยนเป็นพรานถือธนู เขาบอกว่าเนรมิตกายไม่ยากเลยคิดปุ๊บเปลี่ยนปั๊บอยากเป็นมนุษย์หรือสัตว์ก็ได้จะเป็นคนเดียวหรือหลายคนก็ได้ ถ้าเป็นสัตว์จะเป็นตัวเดียวหรือหลายตัวก็ได้ อาจเป็นช้างและเสือพร้อมกันได้ด้วยแม้จะเป็นพญานาคตัวเดียวแต่เนรมิตได้สองร่าง น่าทึ่งสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะ หลวงปู่เล่าต่อว่ารูปกายพญานาคจริงๆก็เหมือนที่เขาทำไว้ตามบทวิหารมีหงอนสามหงอนห้าหงอนหรือเจ็ดหงอน ครั้งหนึ่งท่านเคยเห็นพญานาคผัวเมียมาด้วยกัน บางทีมาในร่างมนุษย์แต่งตัวเหมือนกษัตริย์มีบริวารตามเสด็จ ท่านถามว่าร่างจริงของพญานาคใหญ่แค่ไหนเขาตอบว่าใหญ่มากใหญ่กว่าโรงครัวใหญ่กว่าศาลาแต่ก็เล็กได้ตามใจ เอาละครับเรื่องต่อไปเป็นเรื่องสุดพิศวงเกี่ยวกับหลวงปู่ชอบฐานสโมเรื่องนี้บันทึกไว้โดยพระลูกศิษย์ของท่านเองรับรองว่าเด็ดน่าติดตามพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ มีบันทึกตอนหนึ่งเล่าไว้ว่าในเช้าวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้พระลูกศิษย์ถึงกับงงหนักพวกท่านจดบันทึกไว้เลยว่าเรื่องนี้มันแปลกจริงๆตอนนั้นประมาณเก้าโมงกว่าๆมีผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้ามารูปร่างดีสวยสง่า ออร่าจับหน้าเกรงขามมากพระที่เห็นถึงกับรู้สึกกลัวลึกๆในใจปกติไม่เคยกลัวพลังของผู้หญิงคนไหนเลย แต่คนนี้ไม่ธรรมดามีความรู้สึกแปลกๆโผล่ขึ้นมาในใจทันที ผู้หญิงคนนี้พาคณะมาด้วยมีทั้งชายหญิงสัก สี่ถึงห้า คน เดินมากราบหลวงปู่ชอบที่ตอนนั้นพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลอำเภอแม่สอด พอเห็นกิริยาของหลวงปู่ชอบตอนเจอท่านนิ่งมากนิ่งจนผิดปกติไม่เหมือนที่ท่านเคยทำกับคนอื่นเลย พระลูกศิษย์อยากทักทายเลยถามว่าโยมมาจากไหนครับแต่หลวงปู่ชอบหันขวับสายตาคมกริบเหมือนห้ามพูดพระเลยต้องเงียบสนิทรอดูว่าหลวงปู่ชอบท่านจะทำยังไงต่อ ปกติพระจะถามคนที่มากราบหลวงปู่ชอบได้ตลอดท่านไม่เคยห้าม แถมให้ถามแทนด้วยซ้ำแต่กับผู้หญิงคนนี้หลวงปู่ชอบกลับห้ามถาม ท่านหันไปถามเธอตรงๆว่ารู้ได้ไงว่าเราอยู่ที่นี่เธอพนมมือตอบว่าได้ข่าวจากญาติว่าท่านป่วย มากราบและขอพรจากท่านด้วยความเป็นห่วงกลัวว่าวันนี้ท่านจะไม่อยู่แล้วเลยรีบพาคณะข้ามฝั่งมากราบท่านที่นี่ ฟังจากคำพูดและกิริยาเธอเหมือนสนิทกับหลวงปู่ชอบมานานมากหลวงปู่ชอบเองก็ดูคุ้นเคยกับเธอสุดๆแต่พระลูกศิษย์ที่อยู่กับท่านมานานกลับงงเพราะไม่เคยเห็นหน้าเธอมาก่อนไม่เคยได้ยินว่าท่านรู้จักคนแถวนี้ด้วย หลวงปู่ชอบพูดกับเธอว่ายินดีที่มาเยี่ยมพากันมากี่คนเธอพนมมือตอบว่าแปดเจ้าข้าแต่ไม่มีคำว่าคนตอนท้ายแปลกๆพระนับคนที่มากับเธอตั้งแต่แรกนับยังไงก็ได้แค่หกคนผู้หญิงสองผู้ชายสี่พอเธอบอกแปดพระนับอีกทีก็ยังหกคนอยู่ดีอีกสองคนหายไปไหน นอกห้องก็ไม่มีใครในห้องก็แค่หกคน พระเริ่มสงสัยตัวเองนับผิดหรือเธอพูดผิดแต่แน่ใจว่าไม่ได้นับผิดสุดท้ายทนไม่ไหว ถามเธอตรงๆว่ามาแปดหรือหกกันแน่เธออึกอักไม่ตอบชัดเจน พระเลยหันไปถามผู้ชายที่นั่งอยู่ห่างออกไปสักเมตรว่ามากี่คนกันแน่ ผู้ชายคนนั้นยิ้มไม่ตอบก้มหน้าไม่สบตาแปลกเข้าไปอีกพระอดใจไม่ไหวถามหลวงปู่ชอบตรงๆว่า หลวงปู่ชอบครับโยมพวกนี้เป็นใครมาจากไหนกันแน่ หลวงปู่ชอบหันมาทำตาดุแล้วบอกว่าอยู่เฉยๆอย่าพูดเยอะ โดนท่านว่าแบบนี้พระเลยต้องเงียบแต่ในใจสงสัยหนักกว่าเดิม แล้วเธอก็หันไปถามหลวงปู่ชอบว่า ท่านอาจารย์ยังจำภาษาพม่าได้ไหมหลวงปู่ชอบตอบสั้นๆว่าอือ จากนั้นเธอพูดภาษาพม่าล้วนไม่มีภาษาไทยปนเลยเหมือนไม่อยากให้พระที่ยืนอยู่ฟังรู้เรื่องหลวงปู่ชอบก้มหน้าหลับตาฟังเธอพูดพอเธอพูดจบ ท่านลืมตาขึ้นแล้วตอบเป็นภาษาพม่าคล่องปรอพระถึงกับอึ้งเพราะเคยได้ยินท่านเล่าว่าอยู่พม่านานพูดและเทศได้ทั้งภาษาพม่าและไทยใหญ่แต่เพิ่งเห็นกับตาวันนี้ ถ้าเป็นภาษาไทยใหญ่พระยังพอฟังรู้เรื่องบ้างแต่ภาษาพม่านี่ฟังไม่ออกสักคำ หลังจากคุยกันเสร็จเธอขออนุญาตสวดมนต์ถวายหลวงปู่ชอบหลวงปู่ชอบนั่งหลับตาฟังเธอสวดบทอะไรไม่รู้พระฟังไม่ออกไม่เคยได้ยินมาก่อน บทสวดนั้นเหมือนไม่ได้มาจากเล่มไหนที่รู้จักเสียงเธอตอนสวดมีพลังมาก ดังกังวานชัดเจนแหลมแหลมวิดวิดคล้ายเสียงงูจงอางร้องพระฟังแล้วขนลุก พระบันทึกไว้ว่าเคยได้ยินเสียงแบบนี้ตอนอยู่ที่วัดถ้ำผาจมแม่สายเชียงราย เล่าให้หลวงปู่ชอบฟังท่านบอกว่าเป็นเสียงของพญานาคร้องก่อนคณะเธอจะกลับเธอขอพรจากหลวงปู่ชอบหลวงปู่ชอบฝืนสังขารให้พรด้วยเสียงแผ่วเบา สัพพิติโยสุขังพลังขอให้เป็นสุขเป็นสุขเธอและคณะกราบรับพรสาธุสามครั้งแล้วลากลับไป พอเธอไปแล้วหลวงปู่ชอบหลับตาไม่พูดอะไรอีกพระประคองท่านลงนอนจัดหมอนให้เรียบร้อย แล้วรีบวิ่งออกไปดูนอกห้องอยากรู้ว่าเธอเป็นใครแต่ไม่เห็นใครเลย ทั้งๆที่ห่างกันแค่แป๊บเดียวมีพระและโยมกลุ่มใหม่เดินสวนมาพระถามว่าเห็นผู้หญิงสองคนผู้ชายสี่คนเดินออกไปไหมพวกเขาบอกว่าไม่เห็นใครเลยพระถึงกับงงหนักและไม่เคยถามหลวงปู่ชอบหรือใครเกี่ยวกับเรื่องนี้อีก สายวันเดียวกัน สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หลังแขกลึกลับกลุ่มนั้นไปแล้ว ท่านอาจารย์สุชินบอกว่าไม่มีเครื่องบินลงแม่สอด ถ้าจะพาหลวงปู่ชอบไปรักษาที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญากรุงเทพ ต้องไปด้วยรถยนต์ หรือรอเครื่องบินวันพรุ่งนี้ แต่หลวงปู่ชอบมีไข้หนักรอช้าไม่ได้ คณะศิษย์เลยตัดสินใจพาท่านลงกรุงเทพด้วยรถยนต์ หลวงปู่ชอบขึ้นรถวอลโว่สีดำที่ท่านอาจารย์สุชินจัดถวาย แวะที่ถ้ำอินทนิน พระอาจารย์ไสวเอาพระบรมสารีริกธาตุมาให้หลวงปู่ชอบดู ท่านดูสักพักแล้วคืนให้ไปเตรียมบรรจุ จากนั้นเดินทางต่อถึงโรงพยาบาลแพทย์ปัญญาหัวหมาก ตอนทุ่มกว่าๆมีโยมจากเมืองเลย สามถึงสี่ คนรออยู่แล้ว บอกว่ารู้จักท่านอาจารย์เฉลียวว่าหลวงปู่ชอบป่วยหนักเลยรีบมา นายแพทย์ปัญญานิมนต์หลวงปู่ชอบเอ็กซเรย์ปอด ผลออกมาน้ำท่วมปอดเกือบเต็ม หมอจัดยาขับน้ำและยาแก้ไข้ให้ บอกว่าพรุ่งนี้อย่าให้หลวงปู่ชอบฉันน้ำหรืออาหารก่อน ต้องเอ็กซเรย์ปอดซ้ำพระถามหมอว่าอาการหนักไหม หมอบอกหนักมากถ้ายาขับน้ำไม่ได้ผล ต้องเจาะท้องดูดน้ำออกจากปอด หลวงปู่ชอบพักที่ชั้นสามห้องสามร้อยสิบสี่ห้องเดียวกับที่หลวงปู่คำดีวัดถ้ำผาปูและสังขาร เช้าวันรุ่งขึ้น สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ พระอุ้มหลวงปู่ชอบเข้าห้องน้ำ เช็ดหน้าด้วยผ้าชุบน้ำอุ่น แล้วบอกว่าวันนี้ต้องไปเอ็กซเรย์ปอด หลวงปู่ชอบถามว่าเอกเลคืออะไร พระขำในใจอธิบายว่าไปตรวจปอดอีกครั้ง หลวงปู่ชอบบอกว่าเมื่อคืนตรวจร่างกายแล้ว ป่วยครั้งนี้หนักมากแต่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว พอเอ็กซเรย์เสร็จหมอเอาแผ่นฟิล์มมาส่อง ผลช็อกมาก เมื่อคืนปอดท่านมีฝ้าขาวเกือบเต็ม แต่เช้านี้ฝ้าขาวเหลือแค่เล็กน้อย น้ำในปอดลดลง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หมองงมากเมื่อคืนน้ำยังท่วมปอดอยู่เลย ขอนิมนต์หลวงปู่ชอบเอ็กซเรย์ซ้ำผลก็เหมือนเดิม ลูกศิษย์พาหลวงปู่ชอบกลับห้องฉันข้าว ถวายยาแก้ไข้สองเม็ด หมอปัญญารายงานว่าปอดดีขึ้น ไข้ลดเกือบปกติ ถ้าวันนี้น้ำไม่ลดต้องเจาะท้องแน่ หมอถามว่าหลวงปู่ชอบใช้ธรรมรักษาตัวหรือเปล่า ถึงหายเร็วผิดปกติหลวงปู่ชอบแค่ยิ้มไม่พูดอะไร หลวงปู่ชอบพักที่โรงพยาบาลสองวันไข้หายสนิท ลูกศิษย์โล่งใจมากช่วงพักฟื้น หลวงปู่ชอบออกมาเข็นรถจงกรมเหมือนตอนอยู่ที่วัด ลูกศิษย์เข็นรถให้ ภาพนี้ประทับใจหมอพยาบาลและเจ้าหน้าที่มาก หลวงปู่ชอบเห็นพยาบาลชุดขาวเดินไปมาคิดว่าเป็นแม่ชี ถามพระว่าวัดนี้ชื่ออะไรมีแม่ขาวเยอะจัง พระขำบอกว่าไม่ใช่วัดแต่เป็นโรงพยาบาลแพทย์ปัญญา หลวงปู่ชอบถามซ้ำว่าวัดแพทย์ปัญญาไม่เคยได้ยิน พระยืนยันว่าเป็นโรงพยาบาล มีพยาบาลเดินผ่านมา พระเรียกมาช่วยยืนยันหลวงปู่ชอบมองแล้วถามว่าแม่ขาวบวชมานานหรือยัง พยาบาลงง พระแปลให้เธอยิ้มอาย บอกว่าหนูไม่ใช่แม่ชีเป็นพยาบาลค่ะ หลวงปู่ชอบหัวเราะรู้ตัวว่าเข้าใจผิดบอกว่า เห็นชุดขาวเดินไปมานึกว่าแม่ขาว คิดว่าเป็นวัดที่มีแม่ขาวเยอะ ทุกคนหัวเราะกันตรึม พอหลวงปู่ชอบหายดีคุณจงรักโยมที่บ้านติดโรงพยาบาล นิมนต์หลวงปู่ชอบไปพักฟื้นที่บ้านทรงไทยของเธอ หลวงปู่ชอบย้ายไปพักสักสัปดาห์ พอแข็งแรงหมอปัญญาอนุญาตให้รับกิจนิมนต์ได้ หลวงปู่ชอบกลับวัดป่าโคกมนจังหวัดเลย ด้วยเครื่องบินการบินไทย ลงที่อุดรธานี ลูกศิษย์เจ้าของบริษัทหนังแจ่มจันทร์มารับ นิมนต์ไปฉันที่บริษัทในเมืองอุดร เจ้าของบริษัทเล่าเรื่องแปลกว่ามีผีมาจ้างหนังไปฉายที่คำชะโนดอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดร หลวงปู่ชอบฟังนิ่งๆ พระถามว่าผีดูหนังเหมือนคนหรือครับ หลวงปู่ชอบตอบว่าคนอยากอะไรผีก็อยากเหมือนคน หลังฉันเสร็จบริษัทส่งหลวงปู่ชอบถึงวัดป่าโคกมน เรื่องผีคำชะโนดนี้เคยเป็นข่าวดังปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ทำให้คำชะโนดโด่งดังทั่วประเทศ หลวงปู่ชอบบอกว่าพวกที่จ้างหนังไม่ใช่ผีธรรมดา แต่เป็นพญานาค คำชะโนดเป็นที่อยู่ของศรีสุโธนาคราช ราชาแห่งพญานาคครอบครองสิบประเทศไทยลาว เขมรเวียดนาม เรื่องนี้พระสอบถามจากเจ้าของบริษัทมาแล้ว หลวงปู่ชอบยืนยันว่านี่ไม่ใช่เรื่องผีแต่เป็นพญานาค ต่อมาวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบหก พระวีรศักดิ์ลูกศิษย์หลวงปู่ชอบ บันทึกเรื่องพระรูปหนึ่งที่อยากลาสึก หลวงปู่ชอบถามว่าอยากสึกเพราะอะไร พระตอบว่ารักผู้สาวครับ หลวงปู่ชอบถามต่อว่ารักมากไหม พระบอกรักมากครับ หลวงปู่ชอบถามย้ำว่าถ้ารักมากสามารถกินขี้เขาได้ไหม พระถึงกับอึ้งตอบว่ารักแค่ไหนก็กินขี้ไม่ได้ครับ หลวงปู่ชอบเลยบอกว่าถ้างั้นยังรักไม่จริงถ้ารักจริงต้องกินขี้เขาได้ สุดท้ายให้พระกลับไปคิดดีๆถ้าพร้อมกินขี้ค่อยมาลาสึก ถ้าทำไม่ได้ก็อย่ามาขอลาสึก พระรูปนั้นถึงกับไปไม่เป็น หลวงปู่ชอบบอกว่าไม่อยากให้พระสึก เพราะสงสารลูกศิษย์ถ้าสึกไปจะตกทุกข์ได้ยาก ถ้ามีวาสนายังเหลือ ท่านจะยื้อให้อยู่นานที่สุด จนกว่าวาสนาจะหมดจริงๆค่อยอนุญาตให้สึก พระรูปนั้นกลับไปคิดหลายรอบ สุดท้ายมาบอกหลวงปู่ชอบว่าอยู่ไม่ได้จริงๆขอลาสึกครับ หลวงปู่ชอบมองหน้านานสิบนาทีแล้วบอกว่าอนุญาตให้สึก พระที่บันทึกถามว่าทำไมไม่ให้สึกตั้งแต่แรก หลวงปู่ชอบบอกว่าอยากดูความตั้งใจจริง ท่านพยากรณ์ว่าพระรูปนี้จะกลับมาบวชอีกครั้งตอนบั้นปลายชีวิต เพราะวาสนาบวชถูกตัดด้วยเรื่องรัก หลวงปู่ชอบบอกว่าเหตุที่พระสึกส่วนใหญ่มาจากกามตัณหา เป็นกิเลสตัวใหญ่ที่ข่มเหงสัตว์โลก ถ้าแหกคุกกามตัณหาได้ พระนิพพานก็อยู่ไม่ไกล พระถามหลวงปู่ชอบว่า หลวงปู่ชอบเคยคิดอยากสึกไหม ท่านบอกว่ามีหลายครั้งจำไม่ได้ว่ากี่ครั้ง ครั้งที่หนักสุดคือตอนรักผู้หญิงชื่อสาวทองจากหล่มเก่าเพชรบูรณ์ ตอนนั้นท่านอายุ ยี่สิบแปด เป็นพระหนุ่ม รักสาวทองมากกว่าผู้หญิงคนไหน คิดถึงขั้นจะสึกไปสู่ขอแต่งงาน เห็นสาวทองครั้งแรกตอนเธอมาทำบุญที่วัดสบตากันปุ๊บ หัวใจเต้นแรง ตาค้างจนให้พรเกือบไม่จบ ตั้งแต่วันนั้นใจท่านคิดถึงสาวทองตลอด ท่านพยายามภาวนาสู้กับจิตใจตัวเอง แต่ยิ่งเจอสาวทองบ่อยๆ เพราะแม่เธอเป็นโยมอุปถากวัด ใจยิ่งหวั่นไหว สาวทองและแม่ช่วยดูแลกุฏิได้ย่าปรับทางจงกรม ความรู้สึกดีๆก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆไม่ใช่แค่ท่านคิดไปเองสาวทองก็มีใจให้ท่านเหมือนกัน พ่อแม่สาวทองก็ชอบท่านทุกอย่างเหมือนเป็นใจไปหมด หลวงปู่ชอบเล่าว่าตอนนั้นภาวนาไม่ลงพุทโธกลายเป็นพุททองจิตใจต่อสู้ระหว่างสัจจะที่ตั้งใจบวชตลอดชีวิตกับกิเลสที่ยั่วให้สึกไปครองเรือน ท่านคิดว่าถ้าแก้ปัญหานี้ไม่ได้ต้องหนี คืนหนึ่งท่านอธิษฐานว่าถ้ามีบุญรู้ธรรมะสูงขอให้เจออุบายแก้จิตใจถ้าไม่มีบุญก็จะสึกท่านตัดสินใจหนีจากวัดคืนนั้นเลย หลังจากนี้ไปไม่ถึงสองเดือนท่านตัดใจจากสาวทองได้สำเร็จ ท่านบอกว่าถ้าไม่หนีป่านนี้คงเป็นลูกเขยหล่มเก่าไปแล้ว ท่านเล่าเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ว่าถ้ามีใจรักใครรีบหนีทันทีอย่ารีรอไม่งั้นได้อุ้มลูกแทนบาตรแน่ พูดจบท่านชี้หน้าพระแล้วหัวเราะสร้างบรรยากาศอบอุ่นสดชื่นสาธุสาธุสาธุ เป็นไงบ้างครับเรื่องนี้สุดยอดไหมครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วมาเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์นะครับสาธุ เรื่องต่อไปนี้เรื่องสุดลึกลับที่ทั้งตื่นเต้นเคยสงสัยกันบ้างเปล่าว่าชีวิตหลังความตายมันเป็นยังไงกันนะพวกผีหรือวิญญาณเนี่ยเขาอยู่กันยังไง มีความสุขหรือทุกข์แบบไหนบ้าง เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของหลวงปู่ชอบเป็นประสบการณ์สุดหลอนเกี่ยวกับผีและวิญญาณที่จะทำให้เราได้คำตอบว่าชีวิตหลังความตายมันเป็นแบบไหนกันแน่ หลวงปู่ชอบฐานสโมพระอริยสงฆ์สุดขลังศิษย์ของหลวงปู่มั่นเล่าประสบการณ์นี้ให้ฟังเรื่องราวนี้เกิดขึ้นตอนที่หลวงปู่ชอบไปภาวนาอยู่ที่เชียงใหม่ อำเภอเชียงดาวหมู่บ้านกะเหรี่ยงแม่ระอง หลวงปู่ชอบเล่าว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นในเดือนมีนาคมปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด คืนนั้นหลังจากหลวงปู่ชอบไหว้พระสวดมนต์เสร็จ ท่านก็นอนกำหนดจิตตอนที่จิตของหลวงปู่ชอบสงบลงแสงสว่างวูบวาบก็ปรากฏขึ้น ท่านเห็นวิญญาณนับพันตั้งแต่คนแก่เด็กผู้หญิงผู้ชายหอบข้าวของกันมาเต็มไปหมด มาจากทางทิศตะวันออกที่ท่านพักอยู่บางคนขี่ม้าขี่เกวียน บางคนจูงลูกจูงหลานเดินมาวิญญาณพวกนี้ส่งเสียงโวยวายวุ่นวายเหมือนคนหนีภัยสงครามเลยทุกคนหน้าตาเศร้าๆแต่งตัวมอมแมมเหมือนเดินทางมาไกลมาก ผู้นำขบวนตะโกนว่าหยุดหยุดมาไหว้พระกันก่อนหลวงปู่ชอบออกจากสมาธิลืมตาขึ้นยังเห็นพวกเขาชัดเจนด้วยตาเปล่าทุกคนวางของลงเดินเข้ามาล้อมรอบหลวงปู่ชอบ หลวงปู่ชอบเลยแผ่เมตตาแล้วถามวิญญาณผู้หญิงที่เป็นหัวหน้าว่าพวกเธอมาจากไหนกันทำไมหอบของกันขนาดนี้จะไปไหน ผีสาวคนนั้นตอบว่ายากูท่านพวกเรามาจากหลายที่เลยส่วนใหญ่มาจากขอนแก่นค่ะหลวงปู่ชอบถามต่อว่าอยู่ขอนแก่นที่ไหนกันล่ะ ผีสาวตอบว่ามาจากบ้านเพียฟานบ้างบ้านสำราญบ้าง หลวงปู่ชอบถามอีกว่าแล้วจะไปไหนกันทำไมมากันเยอะขนาดนี้ผีสาวบอกว่าพวกเราจะไปอยู่ถ้ำเชียงดาวบ้าง ถ้ำตับเต่าบ้างค่ะ หลวงปู่ชอบสงสัยเลยถามว่าทำไมต้องย้ายถิ่นฐานขอนแก่นมันไม่ดีเหรอผีสาวตอบว่าพวกเราเป็นผีอยู่ที่ขอนแก่น อาศัยบุญจากญาติและคนอื่นที่ทำบุญอุทิศมาให้ แต่ตอนนี้คนแก่ที่เคยทำบุญตายหมดแล้ว ลูกหลานไม่ทำบุญไม่เข้าวัดไม่ฟังธรรม เศษบุญที่เราได้เลยน้อยลง ต้องอดอยาก ไม่แค่นั้นนะ พวกเขายังทำผิดศีล ปล้นฆ่าข่มขืน เบียดเบียนกัน มีผีอันธพาลมาสิง หลอกคนให้ทำชั่วหนักขึ้น พวกผีอันธพาลยังมารังแกผีสงบสงบอย่างเราด้วย อีกอย่างขอนแก่นแห้งแล้ง คนตัดไม้ทำไร่นา ต้นไม้ที่เราอาศัยอยู่ถูกตัดหมด เราไม่มีที่อยู่ เลยย้ายมาอยู่เชียงใหม่ เพราะที่นี่อุดมสมบูรณ์กว่าค่ะ หลวงปู่ชอบถามต่อว่าทำไมเลือกมาที่นี่มันไกลนัก ผีสาวบอกว่ามีผีญาติที่อยู่ที่นี่กลับไปเยี่ยมเราที่อีสาน เขาแนะนำให้ย้ายมาที่นี่ เพราะคนที่นี่มีศีลธรรม ทำบุญเป็นปกติ พวกเราก็เลยตัดสินใจมาอยู่ที่นี่ค่ะ หลวงปู่ชอบสงสัยหนักเลยถามว่า เป็นผีแล้วยังต้องหาทางทำมาหากินหรือ แล้วผียังรังแกกันเองด้วยเหรอ ผีคนแก่คนหนึ่งตอบแทนว่า ไม่แปลกหรอกท่าน ผีก็มาจากคน ความคิดความรู้สึกของคนยังติดมาด้วย เลยมีทั้งผีดีผีเลวผีอันธพาล ผีดีก็ทำดีต่อคน ผีเลวก็ยุคนชั่วทำชั่ว หลวงปู่ชอบถึงกับร้องอ้อ เป็นงี้นี่เอง แต่ยังสงสัยต่อว่า ญาติที่ตายไปแล้วยังจำกันได้หรือ ยังไปเยี่ยมกันได้เหรอ ผีคนแก่บอกว่าถ้าบุญบาปใกล้กันก็เจอกันได้ ยังจำกันได้ ยกเว้นคนที่ทำบาปหนักหรือบุญเยอะจะไปอยู่นรกหรือสวรรค์ก็ไม่ได้เจอกัน หลวงปู่ชอบถามอีกว่า ย้ายมาจากอีสานไม่คิดถึงบ้านเก่าบ้างเหรอ ผีคนแก่ตอบว่าไม่มีอะไรให้คิดถึง ไร่นาเงินทองเอามาด้วยไม่ได้ เหมือนที่พระสอน เงินบาทที่ใส่ปากคนตายสับเปลอยังควักไป หลวงปู่ชอบแซวว่าอ้าว ไหนบอกไม่ยึดติด แล้วทำไมหอบข้าวของจูงวัวควายมาเต็มไปหมด ผีคนแก่บอกว่ามันเป็นวิบากกรรมท่าน ต้องแบกต้องหามเพราะกรรมมันบังคับ หลวงปู่ชอบถามต่อว่าแล้วมาอยู่เชียงใหม่ จะอยู่กันยังไง มีบ้านเหมือนมนุษย์ไหม ผีคนแก่ตอบว่ามีสิท่าน มีบ้านมีหมู่บ้านมีการปกครองเหมือนเมืองมนุษย์ แค่เป็นกายละเอียดคนที่มีญาณถึงจะเห็น ผีก็มีบ้าน แม้แต่บนสวรรค์ก็มีวิมาน ทุกอย่างเกิดจากกรรม อาหารก็มาจากกรรม ใครทำบุญเยอะก็มีเยอะ ใครไม่ทำก็ต้องอาศัยเศษบุญจากคนเป็น คนที่เคยสร้างวัด สร้างโบสถ์ ก็ได้บ้านสวยในโลกวิญญาณ โคที่เห็นก็มาจากบุญปล่อยโค กรรมมันผูกกันแบบนี้แน่ท่าน พอผีคนแก่เล่าจบ เขาก็กราบลาหลวงปู่ชอบ เพื่อไปตั้งถิ่นฐานต่อตามเวรกรรมของตัวเอง หลวงปู่ชอบเล่าให้ลูกศิษย์ฟังว่า ผีที่เจอคือพวกบังบด มีอะไรหลายอย่างเหมือนมนุษย์ ต่างกันแค่กายหยาบกับกายละเอียด ภูมิของบังบดต่ำกว่ามนุษย์ อยู่ซ้อนกับเรา พวกนี้ไม่ใช่ผีที่มาขอส่วนบุญ บังบดจะเนรมิตบ้านอยู่ตามต้นไม้ภูเขาถ้ำ มีสุขทุกข์เหมือนมนุษย์ บังบดจัดเป็นภพภูมิโอปปาติกประเภทหนึ่ง คนโบราณเรียกบังบดหรือลับแล คำว่าลับแลแปลว่าลึกลับ บางคนเข้าใจผิดว่าบังบดคือรุกขเทวดา แต่หลวงปู่ชอบบอกว่าไม่ใช่ รุกขเทวดาอยู่ดีกว่าบังบดเยอะ คนไม่รู้จริงเลยเหมารวมกัน การที่หลวงปู่ชอบเจอผีบังบดอพยพแบบนี้ ทำให้ท่านรู้ความลับของชีวิตหลังความตาย ตายไปเป็นผีแล้ว ยังต้องดิ้นรนต่อ ต้องทนจนกว่ากรรมจะหมดแล้วค่อยไปเกิดใหม่ หลวงปู่ชอบเอาเรื่องนี้มาสอนตัวเอง ยิ่งสลดใจกับการเกิดการตาย ทำให้ท่านขยันภาวนายิ่งขึ้น เพื่อกำจัดกิเลสให้หมดไวที่สุด ท่านตระหนักว่ากายหยาบหรือกายละเอียดก็คือเรือนแห่งทุกข์ ไม่ควรตื่นเต้นกับการเกิด เพราะมันคือการตายในตัว คนที่ไม่อยากตายแต่ยังอยากเกิดเป็นนั่นเป็นนี่ก็เหมือนอยากตายอยู่ดี โอ้โหภพชาติการเกิดตายนี่มันซับซ้อนจริงๆ คนฉลาดต้องมุ่งไปสู่วิธีไม่เกิดไม่ตาย เป็นไงบ้างครับเรื่องนี้สุดยอดไหมครับ ถ้าชอบเรื่องเล่าตำนานพระเกจิอาจารย์ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ แล้วมาเล่าสู่กันฟังในคอมเมนต์นะครับ สาธุ